ครับมื้อนี้สิพามาเฮ็ดบักนาวออกนอกฤดูเนาะครับเนาะบักนาวตัวนี้เป็นพิกิจหนึ่งนะครับเป็นหยังคือจังเฮ็ดออกนอกฤดู เพราะว่าช่วงนั่นมันก็สิแบบว่าตามบ้านตามหยังมันก็สิออกหลายมันก็สิบ่เป็นค่าเป็นราคาเนาะครับเฮาก็เลยอยากให้มันเป็นราคาเฮาต้องเฮ็ดแบบว่าให้มันออกช่วงเพิ่นบ่มีช่วงบักนาวบ่มีหลายมันจังสิเป็นราคาเนาะครับ เฮ็ดมันก็บ่ยากแล้วครับเพียงแต่เฮาแจ้งมะนาวเนาะครับเฮาเก็บผลผลิตเรียบร้อยแล้วมาแต่งกิ่งเนาะครับอันใดกิ่งใดมันที่บ่มีประโยชน์แล้วครับแต่งกิ่งออกเฮ็ดออกนอกฤดูครับเฮาก็บ่ให้น้ำให้อาหารเฮาปล่อยทิ้งไว้เลยครับคือของเฮาสิบ่เอาแล้วนะครับจนกว่าใบของมะนาวนี่สิเหี่ยวเฉาลงแล้วเฮาก็สิมาให้น้ำครับให้แบบชุ่มเลยนะครับก็เฮาให้ต่อเนียงเนียงเนียงกันแล้วก็ใบที่มันถึงน้ำแล้วมันสิโลนลงนี่ครับเพราะว่ามันเฉาแล้วนะครับมันโลนลงแล้วมันสิเกิดใบใหม่ขึ้นมา บางนาวนี่คันมันเกิดใบไม้ขึ้นมามันสิมีดอกมาพร้อมนี่ครับเป็นยอดยอดไม้ครับแล้วก็ มันก็สิเกิดดอกเกิดนั่นนะครับเพราะว่าเฮาได้เฮ็ดแบบว่าให้มันถึกน้ำนะพืชอีหยังทุกสิ่งทุกอย่างก็สร้างครับเลาะมันสิตายนะครับมันสิขยายพันธุ์ครับมันสิฟ้าวออกครับออกบักดกออกบักหลายเลยครับ อีกอย่างหนึ่งก็สิเป็นตะก้อนนี่มันสิเป็นหมักนาวที่แบบว่าหมักนาวบ้านหรือหมักนาวที่ที่มันออกปีหนึ่งจังออกเทียหนึ่งครับเฮาสิใส่ผ้ายางคลุมเนาะครับแล้วก็ห้องบ่อซีเมนต์จนกว่าใบมันสิเหลียงสิเฉาโลนนะครับแล้วเฮาก็เปิดออกเฮาก็ให้น้ำเนี่ยครับยอดมันโป่งขึ้นมา มันก็สิออกดอกครับอันวิธีนี้ก็ได้คือกันครับแล้วเฮาเอาน้ำให้แล้วแบบว่ามันยอดโป่งแล้วเฮาก็จังเริ่มให้ อาหารนะครับเฮาก็สิเอาอยู่นี่สิให้ปุ๋ยคอกนะครับจังบ่อซีเมนต์บ่อนี่ผมก็สิให้ปุ๋ยคอกประมาณสอบหนึ่งครับปุ๋ยคอกที่เฮาสิบ่แม่นว่าสิกวดเอาออกจากคอกมาใส่เลยครับเพราะว่าเฮาเอาปุ๋ยคอกเลยเฮาสิเอาไว้ในถุงนะครับถุงไว้ประมาณจักเดือนหนึงเฮาจังสิเอามาใส่ครับมาใส่ครับเพราะว่าที่บ่ทำให้มะนาวเฮานี่เกิดเชื้อราหรือสิเป็นโรคราดำหรือสิเป็นโรคแค้นเกินแค้นหยังครับอยู่นี่ครับประมาณนี้แหละครับ การดูแลรักษาต้นมะนาวเนาะครับทางเก็บผลผลิตเฮาเฮาก็เก็บแล้วเฮาก็ต้องบำรุงครับอีหยังก็สร้างเนาะครับที่เฮาเอาลูกเอาผลผลิตแล้วคันเฮาบ่บำรุงรักษามันก็สิอยู่บ่ได้โดนบ่ได้ทนแล้วก็สิให้ผลผลิตของเฮาบ่เต็มที่เนาะครับเฮาเฮ็ดหยังเฮาก็ต้องดูแลนั่นแหละครับเพื่อว่าเฮาสิได้กำไรหรือได้ผลผลิตจากมันได้เต็มที่เนาะครับอันดับแรกเนาะครับอันดับแรกเฮาก็ต้องแต่งกิ่งเนาะครับแต่งกิ่งออกเพื่อแบบว่าเพียงใดบ่จำเป็นเพื่อให้แดดส่องได้เนาะครับแล้วก็คันผลเสียของมันเนาะครับคันเฮาเฮ็ดให้พุ่มมากเกินไปกะแดดหรืออากาศบ่ถ่ายเทนี่มันสิทำให้มะนาวเฮานี่เกิดโรคนะครับที่คนที่บอกกันหลายๆว่าปลูกมะนาวบ่ได้กินก็เป็นโรคนั่นโรคนี้ครับโรคเกิดจากมะนาวนี่มันหลายครับแต่ว่าคันเฮาเฮ็ดถูกวิธีใส่ปุ๋ยถูกวิธีแล้วก็มันก็สิโรคตัวนั้นก็สิหายไปโดยอัตโนมัติเลยครับ เฮาเอากิ่งมันออกเรียบร้อยนะครับอันแรกเฮาก็รดน้ำมันก่อนนะครับรดน้ำให้ โคนมันชุ่มนะครับบ่ถึงขนาดเปียกแฉะนี่ครับมะนาวมันบ่มักแบบว่าแฉะเกินไปครับ สองเขาก็ปุ๋ยคอกลงเลยครับปุ๋ยคอกกบเลยครับ ต้นละขนาดนี้ใส่ถุงหนึ่งเลยครับ ใส่เรียบร้อยเนาะครับเฮาก็ ช่วงหน้าแล้งเนาะครับหน้าแล้งเฮาก็ต้องเอา เฟี้ยงเนาะครับเพื่อ รักษาหน้าดินเนาะครับ ปล่อยมันแห้งไว้เกินไปเวลาเฮาหดน้ำแล้วมันก็จะได้ชุ่มโดนเนาะครับ เฮ็ดแบบนี้เนาะครับแบบผมเฮ็ดนี่ได้ผลผลิตดีเมื่อก่อนนี่เฮาเฮ็ดแบบตามมีตามเกิดเฮาปล่อยต้นมะนาวไว้เลยเฮาสิบ่บำรุงรักษาแบบว่าช่วงเฮาปิดแล้วก็สร้างเฮ็ดหยังก็สร้างเฮาสิคิดพ้อจั่งเอามาใส่นี่บ่แม่นครับเฮาก็ต้องได้ผลผลิตแล้วหรือเฮาแต่งกิ่งแล้วเฮาต้องเอาปุ๋ยคอกใส่เลยครับใส่แล้วก็เอาเฟี้ยงหรือเอาใบไม้มากบหน้าไว้เลยครับช่วงหน้านี้เพราะว่าเฮาต้องรักษาต้นมะนาวเฮาเพราะว่าหน้านี้เป็นหน้าแล้งครับทั้งที่เฮาก็รดน้ำอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์เที่ยนึงที่หนึ่งครับช่วงนี้ครับ